คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับอ่าเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม ฮ้อนฮ้อนค่ะท่านผู้ชม อันอยู่บ้านเฮาฮ้อนบ่ค่ะ อันนี้น้ำเชียร์มาอัดคลิปอยู่อัน อยุธยาค่ะ เมื่อนี้ค่ะฮ้อนเพิ่นฮ้อนเพิ่นอยากเมีย ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นก็ถามกันมาหลายเด้อค่ะว่าอ่าเก่ามาเชียร์คือนั่นจับเลขล่างกับเลขบนให้แท้ เพิ่นท่านได้หยุดไหมค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้วันเสาร์อาทิตย์เพิ่นหยุดงานแล้วค่ะ เพิ่นก็ เพิ่นมานั่งไล่คำนวณ เบิ่งงวดว่าหันของเพิ่นเพิ่นจับมันมี อ่า เก้าคู่หรือแปดคู่บุค่ะท่านผู้ชมเลขล่าง เพิ่นเข้าเกตศูนย์ค่ะ เข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เลขบนว่าหันนี่เพิ่นก็เข้าห้าศูนย์หรือศูนย์ห้านี่ล่ะค่ะ เข้าตัวกลับคือกันค่ะ ศูนย์ห้าเลยค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหัน เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องหลายคนเพิ่นก็ว่ารอคอยอยู่ค่ะบัดมื้อนี้เพิ่นก็มีเวลาว่างแล้วค่ะ เพิ่นก็สิจับให้พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็หัดเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นก็อาศัยอัน อ่า พ่อหลองปู่เมืองพ้นกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่น อ่าป้อนข้อมูล อ่าในการคำนวณแล้วก็สอนเพิ่นเพิ่นก็เลย ไปคิดไปจำเอาค่ะท่านผู้ชม ใส่คือเสียงดีแท้อยู่ไสนี่ เอาอีกก็น่าตัวไหนบอกแน่ นกกาเว้าบ่ฮือเฒ่า
แม่นแม่นนกกาเหว่า
นกกาเว้าไหมค่ะท่านผู้ชม ตัวไหนบอกเลขแน่ ห้องอีกก็น่า นั่น
ต้องให้เล่าห้องเอง
แม่นเดียว ห้องอยู่ตลอดค่ะท่านผู้ชม เอาอีกจักบาทแน่ นั่น กู เก้าเก้าพะนะ เก้าเอ้าคือสิว่าเก้า ห่วย เก้าแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งกันนะค่ะว่างวดนี้เพิ่นจับแล้วเพิ่นสิได้ตัวใดค่ะท่านผู้ชมอ่าเก้ามาเชียร์นกกาเว้าเพิ่นก็ฮ้องฟังออกว่าค่ะน้ำเชียก็แปลไปเก้าเก้า <laughs> นกฮ้องบอกเนาะค่ะ เฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
มามาเลขล่างได้บาทนี้ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนครับผม ครับ
ค่ะ
นี่ครับผมงวดที่แล้วเนาะมาเพิ่งทางนี้ได้น้ำเชียครับ
ค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกัน
เลขล่างก็ได้ครับงวดคลิปนี่ครับนี่พี่น้องหลายท่านก็อยากจะเฝ้าไปซื้อลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือคลิปที่ผ่านมาเนาะอ่างวดที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ
นี่ครับผม
มืดบ่ค่ะท่านผู้ชมบ่มืดเนาะค่ะ
เจ็ด
เห็นอยู่
เช็ดให้ได้เก้าหางคือเก้าได้อครับผม
ค่ะ
ครับทุกอย่างก็คือแนวทางเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทาง
ค่ะ
สำหรับเลขล่างนี่ก็ได้อ่าแนวทางมาหลายเซียนอยู่ครับผมอยู่ในช่องที่แอดมินก็มาเชียร์ก็ได้ศึกษาถึงบ่ว่าปูกับเซียนต่างๆล่าสุดจะเป็นอาเซียนจากเมืองกาญนะครับผมที่เพิ่นให้แนวทางมาครับผมว่าเลขเดินดีล่างครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าแอดมินก็มาเชียร์สิเขียนตัวเลขให้ได้เด้อครับผมสิบ่เขียนสูตรลงมาให้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับงวดนี้ ก็ลองเป็นแนวทางมึงเด้อครับผม
เอาเอาเอาเดี๋ยวอีพ่อเขียนก่อนบักล่ะเดี๋ยวค่อยเมียเดี๋ยวค่อยเมีย
เขียนตัวยังไงครับผม
เดี๋ยวค่อยเมีย มิแต่สิให้อุ้มโอ้ยอยากเมียหลาย หอนเดี๋ยวแม่พาขึ้นไปรถเนาะ เดี๋ยวให้พ่ออัดคลิปก่อนแม่อัดคลิปให้อีพ่อกัน ป้านลูกหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
อากาศ อากาศร้อนครับผม
เดี๋ยวพ่ออัดคลิปก่อนใจเย็นๆบักหลาใจเย็นๆ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ เรียนให้อุ้มบังผุกระจูดเพิ่นกะย่านบังผุ นั่น นั่น
งวดที่แล้วบ่บ่ให้กลับ งวดนี้ก็กลับไว้แน่ก็ดีเด้อครับผม ครับ พี่น้อง เอฟ ซี อาจสิมักลักใดก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งครับผมเสียได้ประมาณ เก้าหางคือเก้าครับผม ล่าง อย่างเดียวครับผม กลับด้วยเด้อครับผม คนลางคนอาจจะบ่อยากกลับก็ได้ครับผม
ค่ะ
อยากจะได้ตรงๆจังบ่นั่นหลาย
บ่ บ่เปลียงเงินเนาะ
ครับผม
ค่ะนั่นบังผู้จุดอีกแล้วโอ้
ครับพี่น้องมักรักใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม
ค่ะ
ครับก็มี รักหนึ่งรักสองรักสามมักรักใดก็พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เฮ็ดได้มาจั่งซี้ค่ะก็พี่น้องเพิ่นก็สิว่าคือบ่
ครับ
คันว่าคักคือบ่เอาจักสองหางสามหาง
บ่ได้ครับพี่น้องมันเป็นสูตรครับผมบ่อยากไปตัดเลขเพราะว่าถ้าตัดไปเดี๋ยวเถื่อมันผ่านเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปเบิ่งเอาว่า
ค่ะ
อ่าเพียบหลายท่านเพิ่นก็มีเลขดับเลขหยังของเพิ่นเด้มีหลายๆหม่องหลายๆที่เพิ่นสิมา
แม่นอยู่
อ่าพิจารณาใส่กันครับผมเอาให้เป็นแนวทางนี่แหละครับพี่น้อง
ได้ยินบ่ค่ะท่านผู้ชมเก้าเก้าบ่แม่นเก้าสามเก้าสองเก้าหนึ่งบ่เฒ่า
แถวนี้บ่
แม่น นั่งอยู่นี่ก็เก้าเก้าอยู่
บ่มีแปดแปดนี่เนาะ
บ่ แต่เลียโตนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ฟังเลย โอ้ยเนาะเที่ยเพิ่นบอกเลข
แม่นอยู่ชีวิตก็เลยโอ้ย
อันนี้แนวทางมังเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ เป็นคิดเองนะครับผมนี่ใช้เวลาคิดโดนอยู่ครับผมแต่ว่าบ่ได้เขียนมาเป็นเตกตั้งลงตั้งหลักครับผม
ค่ะ ค่ะ
เขียนออกมาเลยครับผม ขอขอบพระคุณเด้อครับผมบ่ว่าปูบ่ว่าเซียนในสำนักที่เก่ามาเชียร์ตามคำมาครับผมให้แนวทางให้ ให้ให้วิเคราะห์เนาะให้ออกมาเป็นรูปร่างเลขร่างครับผม
ค่ะ เพิ่นสอนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นสอนดี
เอา
เพิ่นบอกหมดเพิ่นอยากให้เฮ็ดเป็นค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าแต่ละเซียนแต่ละท่านเพิ่นก็บอกว่าเรียนจดไว้แหน่เพราะว่าบ่ฮักเพิ่นก็บ่โทรบอกเพิ่นว่ามาจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ทางขาเซียนบางท่านเพิ่นก็ ล้มหายตายจากเนาะ
เมียนอยู่ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็เลยอยากให้จดไว้เพิ่นอยากให้ อ่าเก้ามาเชียร์เรียนอู้หลายคนเด้อค่ะท่านผู้ชมเทิงแม่ เอฟ ซี เพิ่นให้น้ำเชียร์เรียนน้ำเชียร์
ครับ
บ่ไหวค่ะต้องให้แฟนค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เป็นการคำนวณเนาะครับผม
ค่ะ
อันก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ
เป็นสถิติครับพี่น้องมันเป็นเลขสถิติที่เฮ็ดมาแล้วมันเข้าครับผมงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเก้าหางนี่เด้อครับผม ครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าที่ นำแนวทางเลขบนมาให้เด้อครับผมสำหรับเลขล่างนี่ก็ลองเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผม มักลักได้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม มื้อนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวอยู่ครับพี่น้อง ครับพยายาม ถ่ายหรือว่าหาสถานที่ ให้มันเปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ บ่อยากอยู่แต่ในเฮียนครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนครับผมก็ สู้กันไปครับพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมคาถาเงินประขาดเมื่อครับพี่น้องเงินไหลกอง ทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมเอาแนวทางของเก่ามาเชียร์ไปพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ